สบายดีนะพบกันวันนี้ก็จะเป็นตอนที่11กันแล้วเนาะกดข้อที่สิกดคะแนนเต็ม10การเสื่อมันสิ่งที่ดีที่สุดของบุคคลใดบุคคลหนึ่งจะดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดของพวกเขาออกมาจงลีกหาก่างผู้ที่ดึงความทะเยอทะยานของเจ้าไว้คนที่เล็กน้อยต่ำต้อยก็จะปฏิบัติแบบนั้นกับเจ้าเสมอแต่คนที่ยิ่งใหญ่จะเห็นให้เจ้ารู้สึกว่าเจ้าเองก็สามารถยิ่งใหญ่ได้เช่นกันเป็นคำว่าของมาชเวนสำหรับในกฎขอ้อที่10นี้มีคำถามที่เราต้องถามตนเองก็คือ คอยเซอมันสิงที่ดีที่สุดของคนอื่นหรือบ่อในปี1 9 9 5คอยได้สมภาพภาพย,ายนต์ที่เต็มไปด้วยแห่งบันลใจซื้อเรื่อง d a n g e r o s m i ซึ่งซ่ายทอดชีวิตครูผู้ที่พยายามเปลี่ยนชีวิตของนักเรียนวัยรุ่นไปสู่สิ่งที่ดีกว่าซึ่งคอยได้หูภายหลังว่าภาพ,พย,ายนตร์เรื่องนี้สร้างมาจากชีวิตจริงของครูผู้หนึ่งตอนที่ลูอนจอร์สันเรียนจบไฮสคู chool, ลเราก็หัวตัวเองว่าเราบ่มักเขียนต่อมหาทิทอาไัยปานใดหลังจากการทดลองเรียน45มื้อทำอิดเราก็หัวว่า ตนเองนั้นสมักจากนั้นเราก็หันตนเองไปสมัครเป็นทหารเหือและหงเหงกับชีวิตทหารหลายจอร์ันหัาราชการทหารอยู่แปดปีพร้อมกับเฮียนปริญญาตรีในสาขาจิตตรวิทยาไปําอีกจากนั้นเราก็ตัดสินใจเข้าไปประจําการในหน่วยนาวิกโยธินเมื่อเฮียนจบหงเหียนนายทหารติดยศสันหอยตีแต่หลังจากเป็นทหารได้เก้าปีจอร์ันก็เกิดความคิดอยากคนหาตัวเองและคิดวิญญาณเราจึงตัดสินใจลาออกจากหน่วยนาวิกโยธิน ลาวยาเขตสิ่งต่างๆไฮไลท์กว่านั้นหลังจากนั้นจอร์แดนก็เดทเดียกในแผนกขายประจำหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์อยู่ในระยะหนึ่งเพืแมนว่าจะได้เงินเดือนดีแต่ว่าเบียกนั้นก็บบแมนสิ่งที่ลาวปรารถนาจอร์แดนบอกว่าคอยได้อ่านหนังสือเรื่องลาวเกี่ยวกับเทคโนโลยที่ียนจบไฮสคูลแต่อ่านหนังสือโบออกเขียนโบเป็นโบฮูยังเลยเกี่ยวกับหนังสือแมนแต่เรื่องพื้นฐานคอยคิดว่าถ้านั้นมันเป็นเรื่องจริงมันก็คืออาศัยกรรมดีๆนี่เองจอร์แดนย้ายไปอยู่ทางแถบเบสโค้ด ับตำแหน่งเพืนผู้ช่วยฝ่ายบริหารที่บริษัทซีร็อกพร้อมกับเฮียนปริญญาโทข้อมุงหวงของเราก็คือการเป็นครูคอยตัดสินใจแล้วว่าคอยยินดีจะทำเงินเดือนปีละสองห้าพันเหรียญและเหตุบางสิ่งที่มีคุณข่าหล้ายกวัวเมื่อจบปริญญาโทจอน์สันก็ไปอาสา,าเป็นครูฝึกสอนที่รงเงียนพาสมอนไฮสคูลทางใต้ของซานฟรานซิสโกเป็นพื้นที่เขตซานเมนติโอเมืองเบลมอนด์มณฑทรัฐแคลิฟอร์นีย ในสันเฮียนของเรามีสภาพคือยกับในภาพพย,ายนต์นั่นเองสิ่งที่พวกเขาบริบบอกเราก็คือครูคนเก่าซึ่งสอนมาก่อนหน้านั้นทเทด็กพวกนี้แพงลิตจนทนบวายจึงต้องลาออกไปจอร์นสันบอกว่าพวกเขาแพงอิทธิฤทธิ์กันสุดเดชตั้งแต่มือทําอิดเลยเหตุคือกับว่าเราบ่มีตัวตนในมือต่อมาจอร์นสันกลับมาใหม่ด้วยความตั้งใจมั่นเราบอกต่อว่าเราบอกกับเด็กน้อยไปว่าคอาย,ยังสาว่อยจะบลาออกในใัยนี้แน่นอน และคอยก่ออันตรายพอสมควรเพราสฉนนั้นคอยจะบป็ยอมแพงง่ายๆอย่างแน่นอนเราคิดหากลยุทธ์เพื่อพูกไม่ตีจิตกับเด็กน้อยวัยรุ่นกลุ่มนั้นได้อย่างไหวคอยพยายามใส่อารมณ์ความตลกให้หาลายกว่าคำครูจอร์นซันบอกว่า,วาบางครั้งเทงกับเขาอ่อนต้องนัก่งกู้เขาอ่อนวอนว่นวาการุณาอย่าให้คอยต้องอ่อนวันพวกเจ้าเลยคอยคงจะเป็นคนที่น่ารังเกียจที่สุดอย่างแน่ๆพวกเจ้าบบสมัตแพงริตได้ดอกทา,ากยังยิ้มให้กับครูอยู่แต่สิ่งที่สําคัญที่สุดก็คือความเสื่อมันที่มีต่อเด็กน้อย เฮ็ดให้ลาสนะใจใพวกเขากิจกรรมที่จอร์ันนามาเฮ็ดในมือทาอิดเป็นแบบสถาบ,บองวิธีที่เราใส่เพื่อเขาหาเด็กน้อยเหล่านี้เราเอินมันว่ากลนไพ่วอาง่ายๆก็คือเราส่งบัตรให้นักงานแต่ละคนเขียนสื่อทีู่เบอร์โทรศัพท์และข้อมูลส่วนตัวในขณะที่พวกเขากําลังเขียนเราก็ยยางไปสํารวจทั่วทั้งห้องในมือถือเจียมวนใหญ่มวนหนึ่งตาเราก็เลียกไปเบิิงบัตรของแต่ละคนแล้วก็แอบหลักจื้สื่อของแต่ละคน เมื่อมีไพ่เียนสาเร็จเราก็จะหยิบไพ่ออกมาพร้อมกับบอกว่าขอบใจหลังจากที่เราได้ไพ่ครบทุกใบเราก็ประกาศว่าต่อไปจะมีการสอบย่อยเป็นครั้งนับอิดหลังจากนั้นก็มีเสียงโวยวายขึ้นมาทันทีแต่เราบอกว่าคนที่เฮ็ดขอสอบนั้นโบม่นนักเรียนแต่เป็นตัวเราเองเราจะเป็นผู้ชนะถ้าเราบอกซื้อของนักเรียนได้ครบทุกคนและถ้าพิดเป็นแต่คนเดียวนั่นแปลว่าทุกคนจะได้เอในการสอบย่อยในครั้งนั้นทันทีผลปรากฏว่าจอห์นสันบอกซื้อนักเรียนถึกและครบมทุกคน ซึ่งเห็นให้ด็กน้อยหลายๆคนนั้นอึง้งแล้วก็บอกกับดิกน้อยว่าคอยรู้สึกว่าพวกเจ้านั้นเป็นคนสําคัญสำหรับคอยเมื่อคอยเบิ่งคอยเห็นพวกเจ้าคอยก็จะมักและใส่ใจพวกเจ้าเพราะฉะนั้นมันคือเหตุผลที่คอยต้องมายืนอยู่บนนี้ความเสื่อมันของจอร์แดนบริไดมีเพียงแค่ในเกมคือกับเกมที่จี้ซื้อของลักยันเท่านั้นแต่ลายังแสดงความเสื่อมันต่อกับนักยินถูกมือมีครั้งหนึ่งนักเยิงซื้อลาอุนติดนี่นักเลงซื้อรอยคารลัส จอร์แนเอาเงินให้ลาอุนไปจ่ายนีก่อนด้วยเงินขายอยู่ข้อหนึ่งอีกปีกว่าๆลาอุนก็จะเห็นจบดังนั้นในมือที่จบการศึกษาเราคอยจึงเอาเงินมาคืนในบันทึกของลาอุนได้เปิดเผยว่าการกระทําของจอร์ัดนได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราแนวใดในอาทิตย์ก่อนหน้านั้นเจ้าเคยบอกให้พวกเขาเขียนบันทึกเขียนเรื่องที่ดีที่สุดที่มีคนเคยเหตุให้เห่าคอยจึงแต่งเรื่องขึ้นมาเพราะจิวบ่าเลยว่า,วาเคยมีคนเฮ็ดสิ่งที่ดีให้คอยหรือบอ่ก ที่เขียนลงไปเลยมีแต่เรื่องคิดตัวทั้งนั้นแต่ว่าสิ่งที่จจเหตุไปในเมื่อวานมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดและคอยก็คิดว่าที่จะเหตุแบบนั้นก็เพราะว่าเจ้าคิดว่าคอยเป็นเด็กน้อยที่นาหากักซื่อสัตย์สลาดและเป็นคนพิเศษก็เพราะว่าเจ้าเคยว่าแบบนี้เป็นประจำและคอยก็คิดว่าเจ้าเสื้อแบบนั้นแท้แท้และในตอนนี้ต่อไปคอยจะตั้งใจเหียนให้หลายขึ้นจะบริเวณที่เจ้าต้องผิดหวังเพราะถ้าเจ้าคิดว่าคอยเหตุได้คอยก็จะต้องเหตุให้ได้จอร์สันเสืรอมันนักเรีนยนยางบโคอนแขน จนพวกเขาเริ่มเซ่อมันในตนเองลาอูนก็ตั้งนาตั้งตาเฮียนจนกระทั่งสําเร็จการศึกษาเลาาเป็นคนําอิดในครอบครัวที่คว้าใบป,ประกศญญาศนียบัตรให้สกุลมาได้ในคณะที่พ่อแม่ของเลาาเฮียนได้เพียงแค่เกรดสามและสองเท่านั้นทีมของเฮาตั้งความหวังไว้ที่นักเรียนสูงหลายจอร์แดนวาวาบางคนก็บอกว่ามันสูงเกินไปพวกเขายังเตือนว่าอย่าวางทำลายเกินไปเพียงแค่เล็กน้อยเหล่านี้สอบผ่านเฮียนจบมันก็ดีแล้วแต่เฮาต้องการหลายกว่านั้นเฮาขอให้นักเแียนมาเห็นถูกมือ ขอให้ลีกเลียงสิ่งเสพติดเลิกเลียงเล้าลิกเลียงนิสัยที่บรดีทั้งหลายเหตุตามครูสั่งและเหตุยากบานทุกอย่างอย่ายอมให้ภัยซักนําเข้าไปในแกงอันตรพานธ์อีกละทิมทัศนคติที่บดีและเลิกกระวอจายหยาบคายหัาขอทุกอย่างเท่าที่เขาคิดออกและพวกเขาก็ให้ทุกสิ่งที่มีกลับมาอย่างเต็มที่คอยคิดว่าการเป็นครูคือการประกาศเจตจำนงทางการเมืองอย่างหนึ่งจอนสันอธิบายเจ้ากําลังบอกว่าเจ้าเสื่อมันในตัวของคนหนุ่มสาวของประเทศเจ้ายังบ,งบง่มบดความหวัง คอยคิดว่าอาซิบคูนับเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมอย่างหนึ่งและนั่นคือเหตุผลที่จอห์นสันเขียนเล่าเรื่องราวประสบการณ์ของเราว่า My p o s t do not do homework หลังจากสอนเด็กน้อยกุ้มเสี่ยงพ่อ,อห่วงว่าการที่เป็นผู้ใหญ่จะหมดหวังในตัวของเด็กน้อยซึ่งลงพิษเป็นเรื่องง่ายเหลือเกินแต่หากเขาสิ้นหวังในตัวของพวกเขาพวกเขาก็จะสิ้นหวังในตัวของตนเองแต่ถ้าเขาเอมันว่าพวกเขาสามารถเอาชนะความท้าทายที่ขวางอยู่พวกเขาก็จะเือมันเช่นเดียวกัน บอกง่ายๆก็คือจอรอ์นสันเซอร์แมนยางเต็มหัวใจว่าเมื่อเฮาเอซอร์มมนสิ่งที่ดีที่สุดของคนอื่นสิ่งที่ดีที่สุดของพวกเขาก็จะเปิดเผยอ,ออกมาคอยยึดถือหลักการนี้ด้วยหัวใจทั้งดวงเพราะนี่คือเหตุผลที่คอยสอนคนมาลายกว่า30ปีคอยเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพขอเพียงแต่เซอร์มมนในตนเองก็จะสามารถบรรลุขีดสูงสุดศักญาภาพนั้นตามตัวอย่างที่แต่ละคนทึกษาขึ้นมาได้และนี่คือความคิดเห็นของคอยบว่วจะโอลมกาแฟก็ตาม คอยเสว่าทุกคนที่่อยเจอได้คะแนนเต็ม10นั่นคือเหตุผลที่คอยเอื้นกดข้อนี้ว่าคะแนนเต็ม10ย้อนกลับไปเมื่อปี1983คอยได้แสดงประกาศถาที่ศูนย์ประสมสโปเคนซึ่งมีการถ่ายทอดสดผ่านทางรายการวิทยุ Focus on the Family ของจิมคอบสันสิ่งที่คอยว้าในตอนนั้นน่าจะอธิบายความ้สึกรคอยที่มีต่อคนอื่นได้ดีที่สุดคอยเอื้นมันว่า5สิ่งที่คอยห่วงเกี่ยวกับมนุษย์ซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ ข้อที่1ทุกคนอยากเป็นคนสําคัญจอร์จเอ็มอดัมเขียนไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งว่าชีวิตของคนทุกคนมีจุดสูงสุดซึ่งส่วนใหญ่มาเกิดขึ้นโดยคําื่สัมนธ์และการให้กําลังใจของคนอื่นบอกสาคัญว่าคนนั้นจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่โด่งดังหรือประสบความสําเร็จทุกคนรอดแล้วแต่ต้องการคาซื่นสมเดีวยวกันทั้งนั้นคอยคิดว่าจะคงยินดีกับคําเบานี้ทุกคนอยากให้ชีวิตของตนเองมีคุณค่ามีความหมาย แต่อยากรู้สึกว่าตนเองเป็นคนสําคัญเจ้าเองก็รู้สึกแบบนั้นแมนหรือบอ่เพาะฉะนั้นจะคงหูแล้วว่าคําเว้านั้นเป็นจริงสําหรับทุกคนแมนแต่คนที่บนแสดงท,ท่าทีออกมาก็ตามข้อที่2บ,บ่มีภัยสนใจว่าจะหูหลายซ้ำใดจนกว่าเขาจะหูว่าเจ้าสนใจเขาหลายซ้ำใดลูอนันจอร์สันเฮดเวียก,กับเด็กน้อยวัยรุ่นซึ่งบส่สนใจเรื่องการเหียนในสภาเแวดลอมแบบนั้นนักเรียนส่วนใหญ่มักจะรมเลิอก,การเรียนทันทีที่พวกเขาสามารถเ็ได้ แต่จอนสันก็นยังต่อสู้โดยการบอกให้นักเรียนห,หูว,ว่าเราสนใจและใส่ใจพวกเขาอย่างแท้จริงเมื่อเด็กน้อยเริ่มเข้าใจความคิดของเราจึงเริ่มเปิดนับสิ่งที่เรามอบให้แนะามของการศึกษามีหลายครั้งที่เราอยากใส่ความรู้ที่เรามีไปช่วยเหลือคนอื่นแต่ว่ามันบสน่สําเร็จซึ่งเป็นพเพราะเฮาบริใส่ใจพวกเขาอย่างจริงจังนั่นเองข้อที่ 3. ทุกคน,นแล้วแต่ต้องการภัยจากคนเพื่อมาเติมเต็มบ่มีมมภัยในโลกใบนี้ที่บรต้องการคนอื่น หากเขาอยอมรับตัวตนเองจ้างซื่อสัตว์ก็จะพบว่าประเด็นบริยุทธิวา่าเขาต้องการคนอื่นหรือบ่แต่สิ่งที่เขาต้องหาคำตอบก็คือเขาต้องการคนอื่นหลายซ้ำใดเมื่อบรินม,มานี่ก่อด้รับอีมเมลฉบับหนึ่งจากสตีฟแบบบี้มูของคอยีคนมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเด็กนอ้อยสื่อเฟรสซึ่งเล่นเบสบอลในการแข่งขันระดูฮอนโค้ชที่สอนเราคือคลอสกี้แคลฮาวอดีตนักเบสบอลทีมมหาวิทยาลายัยแห่งเพนซิลเวเนียทีมของเฟรสมีผู้เล่นที่ดีที่สุด ในการแข่งขันครั้งนั้นจึงเป็นทีมที่เก่งแต่ครอสกี้มุงออกว่าเฟรซขาดความมั่นใจและการนับถือตนเองอย่างหุนแหงจึงกระตุ้นให้ผู้เล่นคนอื่นๆช่วยเฟรซให้เฟรซมั่นใจตนเองให้ได้ดังนั้นทุกครั้งที่เฟรซยิงลงมุกเพื่อนของเราก็จะเข้ามาสื่อสมยินดีนาหลังจากจบฤดูกาลแข่งขันในครั้งนั้นมี2ส,สิ่งที่เกิดขึ้น 1. คือทีมของเฟรซเป็นแซมและ 2. คือเฟรซเส็นว่าเราเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมแต่ว่ามันก็เป็นเพียงแต่ในตอนนั้น หลังจากนั้นบดนเฟรสก็บลายเป็นเฟรสคนเกา่าเราบรสามาเหตุสิ่งนั้นได้ด้วยกำลังของตนเองต้องพึ่งพาความเสียเหลือและความเสียมันจากคนอื่นตลอดเวลาผู้ที่่วยคนคนหนึ่งยอมสนับใจคนหลายๆคนเมื่อลูแอนจอร์สันเอาสนับใจลาอุนเราก็ได้ใจของเด็กน้อยในแกงของเรามาน้วอีกลูแอนเป็นเด็กหนุม่มอายุ17ปีห่างน้อยน้ำหนักของเราเพียงแต่43กิโลเท่านั้นลาอุนเริ่มสนิทสนมคุกคีกับมู่เพื่อน3คนตั้งแต่สมัยจบปถม เสงทั้งสามเบงว่าเราเป็นตัวตลกของกลุ่มแต่ว่าเมื่อลาอุนเริ่มตั้งใจเหียนบทบาทของเราในกลุ่มก็เริ่มเปลี่ยนไปในช่วงทำอิดนั้นมูเพื่อนของเราก็บุกห้อยมักบันไดแต่ในช่วงต่อมาพวกเขาก็เริ่มเหตุตามเราเมื่อเวลาผ่านไปโบพอเาใดเด็กน้อย3คนก็เริ่มตั้งใจเหียนและพยายามปรับปรุงตนเองคือกันกับลาอุนเมื่อจอนสันช่วยลาอุนเราก็ได้ช่วยเด็กน้อยทั้งหมด4คนพลของการช่วยเหลือคนอื่นมักจะออกมาในรูปแบบนี้เสมอจะช่วยเหลือเพียงแต่คนคนเดียวแต่สิ่งดดี จะไลลไปท่วมเทิงชีวิตของคนอื่นนําอีกข้อที่5คนที่รู้สึกดีต่อตนเองในมือนี้จะกลายเป็นคนสําคัญในวันข้างหน้าเมื่อเจ้าเซืร์มันในคนอื่นๆเมื่อเจ้าเห็นคนทุกคนได้คะแนนเต็ม1ิบทุกมือย่อมเป็นมือที่ยิ่งใหญ่เป็นเพราะอย่างนั้นบอกก็เพราะว่าทุกเ้าเป็นมือใหม่และในมือนี้ชีวิตของใครบางคนสามารถเปลีป่ยนแปลงไปในทางที่ดีมันสร้างเป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดตอนตื่นนอนของเซานในมือนั้นลูแอนจอห์นสันบุคคลคิดเลยว่า เงินที่เราให้เด็กน้อยคนหนึ่งยืมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาแต่ว่าเราบรงทุกมือเป็นโอกาสในการสร้างสิ่งที่ดีให้แก่คนอื่นหากเจ้าเสอมัแนในคนอื่นแต่ละมือของเจ้าก็จะเต็มไปด้วยความบางอันสดใสแต่ในชีวิตของคอยก็มีความบางอันสดใสคือกันเพราะคอยเสอมัแนผู้อื่นอย่างจรงิงจังคอยเบ่งสักัภาพที่ดีที่สุดในตัวของคนอื่นเสมออาจจะเบาได้ว่าเรื่องนี้เป็นจุดแข็งของคอยเลยกว่าได้ แต่บางครั้งมันก็เป็นจุดอ่อนที่ให้แห้งที่สุดคือกันบางครั้งค่อยก็เสียใจคนอื่นหลายจนเกินไปเลยมอบอำนาจให้กับพวกเขาในขณะที่พวกเขายังบอพร้อมจนเหตุในเกิดปัญหาแต่ว่าค่อยก็ยังยินดีที่จะเสี่ยงเพราะพลที่จะได้หับนั้นมันยิ่งใหญ่กว่านั้นถ้าในตอนนี้เจ้ายังบอสมันคนอื่นลองพิจารณาประเด็นต่อไปนี้ลองเบ่งกอได้ตอนที่ค่อยยังหนุ่มและหับตำแหน่งเป็นผู้นำคอยเือคนที่ค่อยจ้างมาเป็นคนทำ้งปนั้นเหตุค่อยได้เจ็บแสบที่สุดลาวบริเวณในแบบที่คนเหตุ แถมนำซ้ำและยังคิดตัวและปกปิดความผิดนํำอีกแต่คอยก็ดันไปเสียเหล่าหลังจากเรื่องนั้นคอยก็บอกกับตนเองว่าคอยจะบุมมือไว้ใจเจ้าหน้าที่คนใดอีกเลยแต่ว่าคอยก็คิดแบบนั้นในบดลเพราะว่ามันบุยุติธรรมต่อคนอื่นๆที่จะมเมตเบียกให้กับคอยในอนาคตเรื่องอย่างที่คอยจะต้องเอาความลมเล็วของคนคนเดียวมากําหนดว่าคอยต้องปฏิบัติต่อคนอื่นแนวใดข้อที่สองคอยคิดอย่างที่ทวนแล้วว่าหากคอยบบไว้ใจใครเลยมันเป็นความจริงที่จะบุยภัยสามารถทําลายคอยได้ แต่ว่าก็จะบมีภัยสามารถช่วยเหลือค่อยได้คือกันหากเจ้าเคยทือคนอื่นทำลายมาอย่างเจ็บแสบหรือเคยผิดหวังจากภคยจากคนการรุณาอยาปล่อยให้เรื่องนั้นเปลี่ยนทัศนคติในอนาคตของเจ้าเพราะส่วนลายแล้วการเซอร์แมนผู้อื่นมีแต่จะดึงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของผู้นั้นออกมาในหนังสือหัวใจที่เซอม์แมน The Trusting Heart ของทันมอร์เรดฟอร์ดวิลเลียมผู้อมโดยการสุ่นวิจัยแพทยแห่งพันธกกรรมได้เขียนเอาไว้ว่า คนที่มีใจเสื่อมันมักจะมีสุขภาพที่ดีเป็นส่วนใหญ่อีกครั้งยังมีอายุยืนยาวและท่านหมอก็ยังบอกอีกว่าหัวใจที่เสื่อมันในความดีพื้นฐานของมนุษย์เสื่อว่าคนส่วนใหญ่มีใจเป็นธรรมและเนืเมตตาเป็นหลักการเกี่ยวข้องกับผู้อื่นเบาอีกอย่างนั้นก็คือหัวใจที่อ่อนโยนมีแนวโน้มนนว่าจะเป็นหัวใจที่แข็งแรงทึงแม้ว่าเขาจะบ่มหมักและโบเสื่อมันในแพทมนุษย์แต่เจ้าก็จะเสแสร้งปิดบงงังความรู้สึกนี้ได้บ่สุษเ็จ สาเหตุเทียให้นักเรียนในสันเหียนของลูอนจอนสันยอมห่มมือกับเหล่าก็เพาะบุ่งษออกว่าความรู้สึกความหงวงใยของเหล่าเป็นของแท้โบมันการแทแซงมันคือการกระทำซึ่งสะท้อนมาจากความสามัคคีที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ออกมาหากต้องการเพิ่มคุณค่าให้กับไพร่จะต้องเห็นคุณค่าของพวกเขาก่อนถ้าหากว่าจะแต่งงานแล้วบุคคลที่สําคัญที่สุดที่จะต้องสามัคก็คือบ่วหรือเมียของเจ้าเองการสัมมนาในเรื่องการเป็นผู้นําในชีวิตจริงในปี2003 มา,าร์กัสบัตคิงแฮมห้องประธานผู้อาวุโสขององค์กรการหลับและผู้เขียนหนังสือเจาะจุดแข็งได้กล่าวเอาไว้ว่าสัญญาณอันดับหนึ่งซึ่งมึงบอกเึงชีวิตการแต่งงานที่เป็นสุขคือผัวหรือเมียซึนงสมยกย่องซึ่งกันและกันหลายกว่านั้นก็คือคนอื่นยกย่องผัวหรือเมียของตนเพราะเมื่อใดก็ตามที่ภายใดฝ่ายหนึ่งนับถือ,น,น,ถอน้อยกว่าคนภายนอกนับถือนั่นคือสัญญาณบอกว่าเกิดปัญหาในความสัมพันธ์แล้วประสบการณ์ในการให้คำปรึกษาแก่คูครัวเมียสมัยที่เขายังเป็นนักเทศ ยืนยันในเรื่องนี้ได้ดีที่สุดครูนุ้มสาวก่อนแต่งงานมักจะคิดว่าอีกฝ่ายเฮทยังก็ถึกต้องไปเบิดแต่เมื่อค่อยไปเจอพวกเขาอีกครั้งตอนที่พวกเขากำลังจะยห่างกันแต่ละคนก็จะเบืองว่าอีกฝ่ายเฮดผิดไปเบิดทุกเรื่องเฮาแต่ละคนต้องซอกหาคู่ของเขาตามวามเป็นจริงบบมีไยดอกที่จะสมบูรณ์แบบและบบมีไยที่จะสามารถเห็นในคนอื่นมีความสุขได้หากเจ้าบบต้องการแมนว่าจะแต่งงานแล้วก็ตามแต่ถ้าหาก่บสนัมันพัวหรือเมียและบบสนับสนุนในทุกวิธีทาง เจ้าคงต้องคิดไม่แล้วละ่ะเพราะความสัมพันธ์ของเจ้าจะมุ่งไปสู่ปัญหาอย่างบ่มีทางเลียเ่ยงได้มีอีกประการหนึ่งการแสดงออกถึงความสามอมันจะกระตุ้นให้คนเฮาบรรลุสกิภาพสูงสุดเพียงแต่เสื่อมันบุคคลใดบุคคลหนึ่งและคิดว่าเราได้คะแนนเต็มสิบมันยังบพอเจ้าจำเป็นต้องแสดงความเสื่มันให้เราหับหัวน้ำอีกโยฮันวอร์นนักปสัสญ,ญาและนักกวีได้กล่าวเอาไว้ว่าหากปฏิบัติต่อคนโดยเบืองจากทา,ทางภายนอกเจ้าก็จะเห็นให้เขาเป็นคนสวหายหลายกว่าเกา่า แต่หากปฏิบัติต่อคนโดยเบื่องจากสักญภาพที่เขาเหตได้เจ้าก,ก็จะเห็นให้เขาบรรลุคิดสักญภาพนั้นคอยหูจากคนหนึ่งที่เก่งและเสอร์มมนผู้อื่นอยู่คนหนึ่งเราซื่อว่าแดนริชแลนด์ซึ่งเคยเหตเวียดความกับคอยในฝ่ายบริหารและต่อมาเป็นห้องประธานบริษัทแห่งหนึ่งของคอยแดนเป็นคนดีเสอร์แมนผู้อื่นแต่คอยว่าเราแสดงออกได้บดีเท่าที่ควรแต่ว่าในทุกมื้อนี้แดนเซลสานร,ระดับเกจิแล้วนันบริแมนพอบาลและฝึกฝนเหตมันทุกมือแต่ว่า เนื่องจากทุกๆปีนับตั้งแต่ปี1987แดนจะรับคนจนํานวนหนึ่งซึ่งบางแล้วน่าจะมีแววจากนั้นก็ฝึกฝนและแนะนําพวกเขาด้วยตนเองเราได้เห็นคนจนํานวนหลายอาแคนรับสกยภาพคนตนเองและเติบโตก้าวหน้าไปอย่างสวยงามคอยเองเซอว่าเขาทุกคนสามารถเท็ดแบบนั้นได้โมลายก็น้อยหากต้องการลงทุนในเรื่องนี้ลองคิดถึงคนที่สาาร้างแตสิ่งดีๆให้แกชีวิตของเจ้าลองเบงิงอาจารย์สอนสเกตใ้เจ้าเซอว่าเจ้าจะสามารถเย็นจบได้ เจ้านายซึ่งเป็นผู้ให้โอกาสเจ้าแสดงฝีมือที่ปรึกษาซึ่งบอกให้เจ้าหัวว่าการแก้ไขปรับปรุงตัวเองไปสู่ชีวิตท,ที่ดีขึ้นต้องอาศัยอย่างแดผู้หญิงหรือผู้ชายที่หักเจ้าหลายที่สุดจนยอมสาบานว่าจะหักและดูแลไปจนจบวันสุดท้ายคนเหล่านี้จะอยู่กับเจ้าในสว่วนคณะสําคัญของชีวิตและมีหลายครั้งพวกเขาได้สร้างสว่วนคณะที่สําคัญให้เกิดขึ้นในชีวิตของเจ้า ส่วเกือบทุกครั้งที่มีคนเฮ็ดเรื่องที่ส่งผลดีต่อชีวิตของเจ้าขาดเดาได้แล้วว่าคนคนนั้นเสอรมันในตัวของเจ้าและเหลาก็เป็นคนที่เบ่งเห็นแววบางอย่างในตัวของเจ้าซึ่งตัวเจ้าเองก็บ่งบ่งเห็นด้วยซ้ำแล้วเจ้าดีบัวอยากเป็นบุคคลนั้นสลับคนอื่นหรือบ่ถ้าคำตอบนั้นยากก็ลองพัยายามหากคนอื่นและเบิ่งว่าพวกเขาได้คะแนนเต็มสิบถ้าหากเจ้ามีครอบครัวแล้วก็เริ่มต้นชีวิตคู่กับลูกๆจากนั้นจึงขยายวงกว้างออกไปจงเสอรอมันผู้อื่นก่อน แล้วสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของผู้นั้นจะเปิดเผยอ,ออกมาคำถามทายบทเพื่ออธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์เรื่องคะแนนเต็มสิบข้อที่1คนที่ปรารถนาจะเดินตามลําพังบนเส้นทางชีวิตมักสแสดงบุค,คลิกนิสัยแนวใดมีสิ่งใดๆที่ก่อให้เกิดทัศนคติแบบนี้ย้อนสาเหตุอนนันใดการช่วยเหลือคนที่มีความคิดแบบนี้จึงเห็นไดยากถ้าหากเจ้าเป็นคนแบบนั้นมันเป็นอุปสรรคต่อการที่เจ้าจะช่วยเหลือคนอื่นได้แนวใดข้อที่2 คนที่ต้องการเป็นคนสําคัญจะแสดงถ่าทางออกในทางใดๆว่าดีหรือบดีโดยทั่วไปแล้วความต้องการให้คนยอมรับต้องการเป็นคนสําคัญกระตุ้นให้เฮ็ุสิ่งที่ดีหรือบดีและมันเฮตดในเจ้ามิดาาได้ที่แนวใดเมื่อคนอื่นเหี่ยห้องความสนใจมันเห็ุในเจ้าใช้ส่งเสริมหรือคัดควงเขาหรือบอ่ข้อที่3ลองอธิบายเหตุผลที่ว่าเจ้าเห็นดีหรือบอ่ว่าการมีใจเสื่อมั่นส่งผลต่อสุขภาพจิตที่ดีข้อที่4ลองอธิบายว่า จาคิดว่าสถานาการณ์ใดที่เหให้เจ้าเสียใจคนง่ายรายกว่ากันอยู่บ้านหรือบอนเหตุเวียกเจ้าต้องการเปลี่ยนแปลงตนเองในข้อนี้หรือบ่เจ้าจะแก้ไขแนวใดข้อที่ 5. ลองบอกคนทางที่จะแสดงถึงความเสื่อมันผู้อื่นถ้าให้คะแนนการแสดงออกของเจ้าเองเจ้าจะให้คะแนนเท่าใดบอดีปานกลางหรือดีเยี่ยมย้อนสาเหตุอันใดครอบครัวหรือคนเหตุเวียก่วมกันจะเห็นดีกับคะแนนที่เจ้าให้กับตนเองหรือบ่ วิธีแสดงออกที่เว้ามามีวิธีใดที่เจ้าสามารถนําไปใช้ได้เจ้าเนาะสำหรับวิดีโอในตอนนี้ก็จบลงไปแล้วเนาะถ้าหมักจะลืมกดไลค์ถ้าทึกยงใจจลืมกดแชร์ถ้าหากเจ้าคิดว่าวิดีโอในตอนนี้มีประโยชน์และสามารถนําไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจําวันได้ก็จะลืมแชร์ให้กับคนที่เจ้ารู้จักเพื่อที่มันจะช่วยสร้างประโยชน์ให้กับพวกเขาสําหรับวิดีโอในตอนนี้เนาะถ้าหากพิพาดประการใดก็สามารถตอนนี้ที่สมกันเข้ามาได้เนาะ อยากให้เขาอ่านหรือนําเรื่องใดมเ่เ่อยแพ่คอมเมนต์ลงใต้คลิปเลยสําหรับสองทางในการที่ตามเนาะก็จะมีอยู่ 2- อองทางเนาะ่องทางที่1ก็คือจะเป็น YouTube Channel ซื้อภาษาลาวเลยเป็นพัฒนาชีวิตและ Facebook Page ก็จะเป็นพัฒนาชีวิตคือกันจบแล้วสำหรับวิดีโอตอนนี้บายเจอกันตอนต่อไป